นี่คือ adidas Adizero Takumi Sen 10 ครับ นี่คือการเดินทางมาจนถึงเวอร์ชันที่ 10 แล้วนะครับสำหรับรองเท้าในตระกูล Adizero Takumi Sen จาก Adidas นะครับ โดยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงมาอย่างยาวนานจนมาถึงเวอร์ชันที่ 10 นะครับ แม้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามเทรนด์โลกเพิ่ม stack เพิ่มโฟมนู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเจ้า Takumi Sen เนี่ยยังคงมีจิตวิญญาณของการเป็นรองเท้าที่เกิดมาเพื่อทำความเร็วในระยะสั้นอย่างเต็มเปี่ยมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้คุณอยู่กับ JAY RUNS นะครับ และคลิปนี้นะครับเป็นคลิป full review ของเจ้า adidas Adizero Takumi Sen 10 ครับ โดยเจ้ารองเท้าคู่นี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะว่ามันเดินทางมาจนถึงเวอร์ชันที่ 10 แล้วของรองเท้าในตระกูล Adizero Takumi Sen นะครับจากทาง Adidas เนาะซึ่งใครรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ารองเท้าในตระกูล Takumi Sen เนี่ยเป็นรองเท้าที่ออกแบบมานะครับเพื่อการทำความเร็วในระยะสั้น 5-10 กิโลเมตรนะครับซึ่งเราสามารถนำไปใช้ในการแข่งขัน หรือสามารถเอามันไปใช้ซ้อมในการทำความเร็วได้นะครับ โดยในเวอร์ชันที่ 10 นี้เนี่ยต้องยอมรับเลยครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ จุดจากเวอร์ชันที่ 9 อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ในส่วนวัสดุ upper กันก่อนเนาะ upper ของเจ้า Takumi Sen 10 เนี่ยทำมาจากวัสดุเป็น Engineer Mesh นะครับ ให้ผิวสัมผัสที่นุ่มประมาณหนึ่งนะครับ แล้วว่าไม่ได้นุ่มมากจะสักๆเบาๆนิดนึง แล้วก็เป็น upper ที่ค่อนข้างเป็นทรงเลยนะครับ มีการเจาะรูระบายอากาศนะครับมาให้ค่อนรอบตัวรองเท้าเลยทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยมี upper ที่ให้การระบายอากาศที่ผมถือว่าดีเยี่ยมนะครับ สอบผ่านเลยแล้วก็ในส่วนของการล็อกกระชับเท้าเป็นยังไงบ้างนะครับ การล็อกกระชับเท้าเนี่ยผมรู้สึกว่า upper ตัวนี้เนี่ยมีการฟอร์มตัวเข้ากับรูปเท้าได้ค่อนข้างดีนะครับ และให้การล็อกกระชับในส่วนของกลางเท้าและปลายเท้าได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ในส่วนของ Heel Counter เนี่ยเขาบอกว่ามันมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่นะครับ เรียกว่า Sling Launch Heel Construction นะครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยมันจะมีการบุนุ่มมาให้ 2 ฝั่งเนาะก็คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้คล้ายๆตัวเดิมนะครับ แต่ว่าไอ้ตรง Sling Launch เนี่ย Sling Launch พูดผิดนะครับเขาจะไม่มีการแบบเย็บช่วงเอ็นร้อยหวายแล้วเนาะใครจำได้รองเท้าของตระกูล Adizero เนี่ยเขาจะชอบเย็บช่วงเอ็นร้อยหวายนะครับ และบางคนเนี่ยจะเกิดการเสียดสีช่วงนั้นได้ แต่สำหรับเจ้า Takumi Sen 10 เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ แต่ถามว่ามาพร้อมกับเทคโนโลยี Sling Launch Heel Construction แล้วเนี่ย มันทำให้การล็อกกระชับข้อเท้าของรองเท้าคู่นี้เนี่ยดีขึ้นไหม ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าการล็อกกระชับข้อเท้าของรองเท้าคู่นี้เนี่ยผมยังไม่ได้รู้สึกว่ามันล็อกกระชับได้ดีขนาดนั้นเนาะ เวลาเราใส่แล้วเราเดินเนี่ยยังรู้สึกว่ามีอาการแบบส้นแบบ เรียกว่าอะไรส้นแบบยกๆอยู่เบาๆเนาะเหมือนส้นหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเราไล่เชือกแบบไล่เชือกดีๆแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าอาการนั้นมันจะน้อยลงเวลาเราเดินเนาะแต่ว่าเวลาวิ่งเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยพอไล่เชือกดีแล้วเวลาใส่แล้ววิ่งเนี่ยอาการส้นหลุดจะไม่ค่อยมีแล้วแต่ถ้าไล่เชือกไม่มีได้ดีเนี่ยยังรู้สึกว่าแบบยังมีอาการส้นหลุดอยู่บ้างนะครับในส่วนนี้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขามีตัวร้อย runner loop มาให้นะครับถามว่าถ้าใครยังรู้สึกว่า ส้นหลุดอยู่เนี่ยก็ร้อย runner loop ได้นะครับก็จะค่อนข้างจบปัญหาตรงนี้ไปได้ค่อนข้างดีเลยนะครับพอร้อย runner loop แล้วเนี่ยโอเคส้นจะไม่รู้สึกหลุดแล้วแต่ถ้าไม่ร้อยก็อย่างที่บอกไปถ้าไล่เชือกไม่ดีเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบเหมือนมี heel slip ได้นิดหน่อยนะครับในส่วนนี้ในส่วนของลิ้นรองเท้านะครับลิ้นรองเท้าเขาให้มาเป็นแบบบางเนาะคล้ายๆที่อยู่ในเจ้า Pro 3แล้วก็มีการ pad ช่วงกลางมาให้นะครับเพื่อลดแรงกดของเชือกบริเวณหลังเท้าเนาะ ส่วนเชือกรองเท้าเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบ ทั่วไปของ Adidas นะครับเป็นเชือกบางแต่ว่าผมรู้สึกว่าความยาวของเชือกเนี่ยถ้าเราไม่ได้รัด runner loop เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยความยาวมันโอเคแต่พอรัด runner loop แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเชือกที่ให้มาเนี้ยมันแอบสั้นไปนิดนึงพอเรารัด runner loop มันทำให้เราแบบรัดยากนะครับก็อาจจะต้องใครต้องการรัด runner loop ผมแนะนำว่าเปลี่ยนเชือกดีกว่าเนาะในส่วนนี้นะครับมาต่อกันในส่วนของพื้น midsole นะครับพื้น midsole ของเจ้า Takumi Sen 10เนี่ยทำมาจาก Lightside Pro เนาะแล้วก็มาพร้อมกับ Energy Rod ครับ 2.0 นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยทำมาจากไฟเบอร์กลาสนะครับไม่ได้ทำมาจากคาร์บอนเหมือนอย่างที่อยู่ในเจ้า Pro 3เนาะแล้วก็พอเป็น 2.0 เนี่ยแน่นอนว่าตัว rod เนี่ยจะวางตัวตั้งแต่ปลายเท้าจรดส้นเท้าเลยนะครับซึ่ง นั่นแหละมันทำให้ตัว Takumi Sen 10เนี่ยมีความแตกต่างจากเจ้า 8 และ 9 อย่างชัดเจนนะครับโดย character หลักของโฟม midsole ตัวนี้เนี่ย ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณของทาคุมินะครับก็คือมีความนุ่มนิดเดียวแล้วก็ไปทางแน่นและ firm นะครับตามสไตล์ทาคุมิเลยโฟมเนี่ยจะยุบเวลาเราตบไปเนี่ยโฟมจะยุบตัวแบบนิดเดียวจริงๆนะครับแล้วก็พร้อมจะดีดตัวส่งเราไปข้างหน้าทันทีนะครับซึ่งนั่นแหละมันทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยมันเหมาะกับการทำความเร็วมากๆเราจะไม่เสียเวลาในการที่แบบเฮ้ยต้องรอโฟมยุบตัวเลยนะครับและพอมีการเปลี่ยนมาเป็นเทคโนโลยี Energy Rod 2.0 แล้วเนี่ยแน่นอนครับผมรู้สึกว่า midsole รองเท้าคู่นี้เนี่ย transition ระหว่างเวลาเราตบแล้วเรายกส้นเนี่ยผมรู้สึกว่า transition มันค่อนข้าง smooth ขึ้นกว่าตัวเดิมค่อนข้างชัดนะครับตัวเดิมถามว่าเรายกเท้ายากไหมก็ต้องตอบว่าไม่เพราะว่า Takumi Sen เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างมีน้ำหนักเบาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยกเท้าง่ายอยู่แล้วแต่ตัวนี้มันกลับกลายว่าเฮ้ยมัน seamless กว่ามันแบบตบแล้วแบบยกไปเลยได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับในส่วนของ outsole นะครับแน่นอน outsole Adidas นะครับก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Continental อยู่แล้วนะครับแบบเต็มผืนเลยช่วงนี้เนี่ยช่วงปลายเท้าตรงนี้ผมรู้สึกเขาให้มาค่อนข้างหนาเลยด้วยซ้ำแล้วก็แบบเขาก็ cover มาให้ค่อนข้างเยอะนะครับแน่นอนพอเป็น Continental แล้วเนี่ยการยึดเกาะไม่ว่าจะเป็นพื้นเปียกพื้นแห้งผมรู้สึกว่าไม่ต้องกังวลนะครับและแน่นอนความทนทานก็ เรารู้กันดีอยู่แล้ว Continental ความทนทานสอบผ่านอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรต้องคุยกันเนาะยึดเกาะดีทนทานแน่นอนครับ ถามว่าเอา Takumi Sen 10 ไปทดสอบมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องยอมรับตรงๆครับว่า Takumi Sen 10 ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณของ Takumi Sen นะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเกิดมาเพื่อทำความเร็วเนาะมันถูกดีไซน์มาเพื่อการทำความเร็วในระยะสั้น 5-10 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย character ของรองเท้าที่เกิดมาเพื่อทำความเร็วระยะสั้นเนี่ยแน่นอนมันคือ character หลักของรองเท้าคู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปตัวโฟม midsole เนี่ยมันจะมี character ที่นุ่มนิดเดียว แต่ผมรู้สึกว่ามันนุ่มกว่าเจ้าตัวเดิมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อนไปทางแน่นและ firm เป็นหลักเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่ชอบ character แบบ firm ๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบรองเท้าคู่นี้เท่าไหร่นะครับ แต่กลับกันใครเป็นสายแบบทำความเร็ว แน่นอน character แบบนี้เนี่ย เรารู้กันอยู่แล้วว่าแบบคนทำความเร็วจะชอบมากๆทำไมถึงคนทำความเร็วถึงชอบ character โฟมแบบนุ่มแน่น firm เป็นหลักนะครับ ออกไปทาง firm ซะด้วยซ้ำเนาะ ก็เพราะว่าแน่นอนพอโฟมเป็นลักษณะ character แบบนี้แล้วเนี่ย การตอบสนองของตัวรองเท้าเมื่อเราตบเท้าลงไปเนี่ย โฟมมันยุบตัวเพียงนิดเดียวครับ แล้วมันเด้งกลับคืนทันที ประกอบกับการที่รองเท้าคู่นี้เนี่ยมี Energy Rod 2.0 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย transition อย่างที่ผมบอกไปแล้ว transition ผมรู้สึกว่า transition รองเท้าคู่นี้ทำได้ smooth ลื่นไหลกว่าเจ้าตัว 8 และตัว 9 ที่มันจะเป็นแค่ Energy Rod ครึ่งเดียวแล้วเป็นแผ่นคาร์บอนด้านหลังเนาะ รู้สึกว่าประกอบกันเนี่ยสองอย่าง element เนี้ย แล้วก็ตัวหน้าผ้าด้วยนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนมาใหม่มันโอบกระชับเท้าได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ element รวมๆกันแล้วเนี่ยมันทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่แบบเฮ้ยติดเท้ามากๆเร่งความเร็วได้ง่ายมากๆตบแล้วแบบดีดส่งกลับค่อนข้างแรงทันทีนะครับทำให้มันเหมาะมากๆอย่างที่บอกไปกับการที่แบบเอาไปใส่ทำความเร็วเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็ต้องถามกันอยู่แล้วแหละว่าแบบอ้าวแล้วถ้างั้นรองเท้าคู่นี้มันเหมาะกับการทำความเร็วอย่างเดียวเหรอ ก็ต้องบอกว่าโอเค ผมก็ไปทดสอบมาให้แล้วแหละว่าแบบเฮ้ยเอา Takumi Sen ไปใส่วิ่งทั่วๆไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็วันนั้นลองเอาไปทดสอบวิ่ง long run ดูเนาะก็ไม่ใช่สิ่งที่แบบมันถูกออกแบบมาแล้วแหละ แต่ว่าก็ลองทดสอบให้ดู วันนั้นผมเอาไป long run 1015 โลมา วิ่ง pace เฉลี่ยประมาณ 5 ครึ่งถึง 6 ครึ่งราวๆนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าTakumi Sen 10เนี่ย เป็นรองเท้าที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันใส่ easy พอได้นะ รู้สึกว่าแบบมันใส่ได้ง่ายกว่าเจ้า Sen 8 Sen 9ค่อนข้างชัดนะครับ ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ใส่ easy ได้ วิ่ง pace 5ครึ่ง6ครึ่งก็ยังแบบตบแล้วก็แบบรองเท้าให้การตอบสนองที่ดีอยู่ดีนะครับ ก็ยังตบแล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะควงขาก็ง่ายนะครับ แล้วก็แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยพอด้วยความที่stack มันบางเนี่ยเราจะพอเราแช่เท้านานเราจะรู้สึกถึง ground feeling ที่ค่อนข้างชัดกว่ารองเท้าที่stack หนาๆเนาะ และแน่นอนเมื่อรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกทำมาเพื่อการแบบให้เราวิ่ง ให้เราวิ่งแบบไกลๆเกิน 10 โลสำหรับคนทั่วๆไปนะครับ อันนี้ต้องวงเล็บไว้ก่อนสำหรับคนทั่วๆไปเนาะ ทำมาเพื่อแบบการวิ่งแบบ 5-10K และ ออกแบบมาเพื่อการทำความเร็วเป็นหลักเนี่ย เมื่อเราไปใช้ในความเร็วที่แบบไม่ได้เร็วมากขนาดนั้น แล้วก็วิ่งค่อนข้างไกลออกไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังคงมีตัวเลือกอื่นๆในตลาดนะ ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยจะเอารองเท้าคู่นี้มาวิ่งแบบ long run ด้วยได้ไหม ผมก็ตอบว่าเฮ้ยมันก็พอได้นะ แต่ว่าคุณก็ยังมีตัวเลือกคู่อื่นในตลาด หรืออย่างที่จะเป็นในค่ายเดียวกันตระกูลเดียวกันนะครับ อย่างเช่น Boston 12 อย่างเงี้ย มันก็ยังเป็นรองเท้าที่แบบใส่แล้วแบบวิ่งไกลๆวิ่ง long run ได้สบายกว่าเจ้า Takumi Sen อยู่ดี สบายกว่าเยอะด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมเอาไปวิ่ง long วิ่งไกลๆวิ่ง long run วิ่งช้าๆได้ไหมผมว่า Sen 10 ใส่ง่ายขึ้น วิ่งช้าๆได้ง่ายมากขึ้น วิ่ง long run พอได้สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมโอเค เอาไปวิ่ง easy ผมก็รู้สึกชอบด้วยความที่ stack มันฮะเอ้ย stack มันแบบเตี้ยเนาะผมส่วนตัวผมชอบ แต่ถามว่าคนทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ได้ชอบ character ที่แบบ firm firm เน้น ground feeling เนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบ feel แบบนี้มากนัก และอาจจะแบบเฮ้ยถ้าเราจะไป long run ขนาดนั้นอะ หรือแบบวิ่งช้าๆขนาดนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามีรองเท้าคู่อื่น ในตลาดที่แบบใส่สบายมากกว่าเนาะก็อย่างที่บอกไปอย่างเช่น Boston 12 ครับหรือก็อย่างเป็นแบบ Supernova ก็ได้ Ultra Boost ก็ได้นะครับจากทาง Adidas นะครับก็ใส่สบายกว่า แต่ถามกลับกันเฮ้ยแล้วรองเท้าคู่นี้ล่ะถ้าเอาไปวิ่งทำความเร็วเป็นยังไงบ้าง แน่นอนรองเท้าคู่นี้ถูกทำมาเพื่อทำความเร็ว เพราะฉะนั้นย่านที่ผมทดสอบนะครับเอาไปทดสอบครั้งแรกเนี่ยลงลู่เลย ก็คือวันนั้นไปในงานFor the Fast Adizero เนาะที่จัดโดยทาง Adidas ประเทศไทยนะครับ
2 1 Let's go เอาละครับไปแล้วไปแล้วนะครับนี่คือ400ที่สุดหมายสองเตรียมตัวเลยนะครับหมายสองเตรียมตัวเลยนะครับเพื่อเต็มที่แล้ว400แรกแล้ว400ต่อไปก็ต้องเต็มที่นะ
ก็ซัดไปเลย pace แข่งรีเลย์เนาะ pace 4เอ้ยไม่ใช่โทษทีแข่งรีเลย์400 เมตร ซัดเปิดไปเลยครับ pace 2ไปประมาณ 200 เมตร แล้วก็ร่วงด้วยความที่ขาหลอยนะครับก็จบ 400 เมตร ไปที่ pace ประมาณ 2.4 เนาะราวๆนี้ ก็ต้องยอมรับครับว่า มันก็ยังคงเป็นทาคุมินั่นแหละ มันเป็นรองเท้าที่แบบยิ่งวิ่งเร็วยิ่งสนุกอ่ะ คือเป็นพอทำย่านความเร็วแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบเรารีดประสิทธิภาพรองเท้าคู่นี้ออกมาได้แบบเต็มประสิทธิภาพเต็มเปี่ยมมากๆ แล้วรองเท้าก็โชว์ประสิทธิภาพออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ และอย่างที่บอกไป เมื่อมันมีการเปลี่ยน upper ที่แบบเฮ้ยโอบกระชับเท้าได้ดีมากขึ้น midsole เป็น Lightside Pro แล้วเปลี่ยนเป็น Energy Rod 2.0 ทำให้ transition มันดีมากขึ้น ผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยพอเราตบลงไปแล้วในย่านความเร็วเนาะตบแล้วแบบรองเท้ามันพุ่งไปเลยนะครับ มันแบบตบยกง่ายมากอย่างที่บอกไป transition มันดี ยกง่ายมากเป็นรองเท้าที่แบบทำความเร็วได้ง่ายมาก ติดเท้ามากๆ อยากกดความเร็วแบบวิ่งมาเรื่อยๆ อยากกดความเร็วพร้อมมาทันที พร้อมพุ่งไปทันที และในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยไม่ใช่หลาย ๆ ครั้งแหละ ผมรู้สึกด้วยเลยว่าแบบเฮ้ยคู่นี้เนี่ยมีแรงดีดเด้งวิ่งสนุกกว่าตัว Adios Pro 3 ค่อนข้างชัดเจนในระยะสั้นเนาะเป็นรองเท้าที่แบบผมพูดเลยว่ามันดีดแรงกว่า Pro 3 เยอะ ดีดแรงให้การตอบสนองที่ดีกว่า คุณเร่งความเร็วได้ง่ายกว่า Pro 3 เยอะมาก แต่ Pro 3 จะได้เปรียบในแง่ว่ามันมี support ที่ดีกว่า คุณวิ่งไกลๆ คุณสบายกว่าประหยัดพลังงานคุณมากกว่า แต่สำหรับคู่นี้เนี่ยมันแน่นอนมันถูกออกแบบมาให้แข่งระยะสั้นทำความเร็ว 5-10 โลเนาะ มันก็คือการที่คุณ ลงสนามปุ๊บแล้วคุณปล่อยเต็มที่ปล่อยหมดเลยใน 10 โลนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าแบบนี้แหละที่มันเหมาะมากๆกับการทำความเร็วระยะสั้นเนาะซึ่งก็ค่อนข้างประทับใจมากครับสำหรับเจ้า Takumi Sen 10 นะครับ ถามว่าเฮ้ย มันเหมาะยังไงเหมาะกับใครล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะเอาแบบแรงแรงอย่างเดียวเลยเหรอ อย่างที่บอกไป Sen 10 เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเอาไปใส่วิ่ง pace สบายๆเนี่ยผมรู้สึกมันใส่ง่ายขึ้นกว่าเจ้า Sen 8 Sen 9 ค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่ามันมีคู่อื่นในตลาดที่ถ้าคุณจะไปวิ่งอย่างนั้นน่ะมันก็คุณใส่คู่อื่นมันสบายกว่านะ แต่ถามว่าถ้าคุณเป็นคนชอบทำความเร็วล่ะเหมาะมากครับ นี่คือรองเท้า Racing Shoe ที่เหมาะมากๆการทำความเร็ว 5-10 โล เป็นรองเท้าที่ผมใส่ซ้อม Interval Tempo แทบทุกครั้งเลย แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกมากๆ คู่หนึ่งจาก Adidas เลยนะครับ ใครอยากได้รองเท้าที่วิ่งสนุกเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเจ้า Takumi Sen 10 ครับ ความมั่นคงของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ต้องยอมรับว่ามันเป็นรองเท้าที่ Takumi Sen 10 เนี่ยมันกว้างขึ้นกว่าเจ้า Sen 8 Sen 9 ค่อนข้างชัด แต่ว่าหน้าเนี่ยมันสั้นลง เพราะฉะนั้นความมั่นคงเนี่ยสอบผ่าน ผมถือว่าสอบผ่านมากนะครับสำหรับการเป็น racing shoe เนาะ stack มันค่อนข้างเตี้ยด้วย แล้วมันก็กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ค่อนข้างมีความมั่นคงในการวิ่งค่อนข้างสูงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณต้องมีการล็อกกระชับข้อเท้าที่ดีด้วย เพราะผมรู้สึกว่าถ้าล็อกไม่ดีเนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยอาจจะต้องเกร็งข้อเท้าช่วยนิดนึง ถามว่าล็อกให้ดีล็อกยังไงแน่นอนครับ คุณต้อง ไล่เชือกดีๆเลยใน Takumi Sen 10 หรือไม่อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือผูก runner loop เนาะแต่อย่างที่บอกไปถ้าผูก runner loop เนี่ยเชือกที่ให้มามันแอบสั้นไปนิดนึง อาจจะเปลี่ยนเชือกนิดนึงนะครับถ้าใครอยากผูก runner loop ในรองเท้าคู่นี้นะครับสำหรับ sizing ของเจ้า Takumi Sen 10 นะครับก็อย่างที่บอกไปเนาะตัวรองเท้าเนี่ยมีความกว้างมากขึ้น แต่ว่าหน้ามันสั้นลง เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยผมบวก 0.5 นะครับจากไซส์ปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแนะนำว่าใครมีโอกาสได้ไปทดสอบหน้าร้านนะครับอยากให้ไปลองกันก่อนเนาะอยากให้ไปลองหน้าร้านกันก่อน ว่าแบบเอ้ยควรใส่ไซส์ไหนยังไงดีนะครับในส่วนนี้ และแล้วก็มาถึงคำถามสำคัญนะครับว่า Sen 10เนี่ยต่างจาก Sen 9กันยังไงบ้าง ดูเผินๆอย่างนี้เนี่ยมันรู้สึกไม่ต่างกันเลยใช่ปะ เรามาเริ่มกันที่ stack height เลย stack height นะครับ Sen 10นะครับส้นเท้าเนี่ย34 ปลายเท้า 27 drop 7นะครับ สำหรับ Sen 9เนี่ยส้นเท้า 33 ปลายเท้า 27 นะครับ drop โดยรวมเนี่ย 6 เพราะฉะนั้น stack height และ drop ของเท้าคู่นี้นะครับ stack height เนี่ยต่างกันที่ส้นเท้าอยู่ที่1มิลลิเมตรถ้วน drop เหมือนกัน อันนี้ drop 7 อันนี้ drop 6 ต่างกันแค่1มิลลิเมตรและที่สำคัญครับน้ำหนักครับมีคนถามว่าเฮ้ย Sen 10 มันหนักกว่า Sen 9 นี่หนักต่างกันยังไง Sen 10 ครับในไซส์ 8.5 UK นะครับหนักอยู่ที่ 195 กรัม ส่วน Sen 9 ในไซส์เดียวกัน 8.5 UK นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 192 กรัม ทั้งหมดทั้งมวลคิดคำนวณออกมาแล้วต่างกัน 3 กรัม ถามว่า 3 กรัมหนักต่างกันไหม ผมไม่ถือว่าเป็นสาระสำคัญนะครับ ไม่น่ามีใครบนโลกนี้ที่แบบรู้สึกได้ถึง 3 กรัมเนาะ ถ้ารู้สึกได้นี่พ่อเป็นตาชั่งเหรอครับ <laughs> นะครับล้อเล่นหยอกๆนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะมาคุยกันก็คือ upper เนาะ upper ต่างกันไหมแน่นอน Sen 10เนี่ยผมบอกไปแล้วว่า upper นะครับมีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีการให้การโอบกระชับเท้าที่ค่อนข้างดีกว่าเจ้าตัว Sen 8 และ Sen 9 ค่อนข้างชัดเนาะความกระชับเนี่ย Sen 8 น่าจะกระชับสุดแล้วไล่มาก็จะเป็น Sen 9 ที่อยู่ตรงกลาง Sen 10 เนี่ยก็จะกระชับน้อยสุด แต่ถามว่ากระชับไหมกระชับอยู่ดีนะ ต้องบอกก่อนกระชับอยู่ดีถึงแม้มันจะไม่ได้เท่า Sen 8 Sen 9นะครับแต่ก็กระชับอยู่ดี แต่ว่าโอบเท้าเนี่ยผมรู้สึกว่า Sen 10 ให้การโอบกระชับเท้าที่ค่อนข้างดีมากกว่าเนาะในส่วนนี้ ลิ้นรองเท้าเนี่ยถ้าอย่างที่บอกไปใน Sen 10 เนี่ยมันเหมือนที่อยู่ในตัว Adios Pro 3 นะครับก็จะเป็นสักหลาดเนาะบางๆ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาจะแบบบุนุ่มมาให้นะครับเพื่อลดแรงกด ของเชือกบริเวณหลังเท้าเนาะแต่ถ้าอยู่ใน Sen 9เนี่ยมันจะเป็นเห็นปะมันจะเป็นผ้าบางๆเลยอะแล้วแบบไม่มีบุอะไรมาให้เลย ยกเว้นแบบไอ้ตรงแถบกาวตรงนี้นิดนึงนะครับ ในส่วนนี้ก็ผมรู้สึกว่าที่อยู่ใน Sen 10เนี่ยจะแบบให้ความรู้สึกสบายกว่าที่อยู่ใน Sen 9สำหรับในส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ แล้วก็ในส่วนของ heel counter เนี่ยก็จะมีการบุมาให้เหมือนกันทั้งคู่นะครับทั้ง Sen 9 และ Sen 10 เลย จะบุมาให้ทั้งคู่เนาะแต่แตกต่างกันอย่างที่บอกไปนะครับ เทคโนโลยีอะไรนะ Sling Launch Heel Construction ใน Sen 10 นะครับที่ Sen 9 ไม่มีเนาะที่แบบมันจะเป็นเส้นนี้นี่แหละที่เขาบอกเป็นช่วยทำให้ล็อกดีขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะไม่มีการเย็บช่วงนี้ช่วงเอ็นร้อยหวายเนาะใน Sen 10 แต่ Sen 9เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมที่จะแบบจะมีเย็บช่วงนี้นะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยจะแบบรู้สึกแบบมันระคายเคืองช่วงเอ็นร้อยหวายได้เนาะอันนี้ก็จะต่างกันนะครับ แต่ถามว่าล็อกข้อเท้าตัวไหนดีกว่า ผมว่าไม่ได้ล็อกดีทั้งคู่ถ้าไล่เชือกไม่ดี เพราะฉะนั้นเป็นรองเท้าที่ยังต้องรู้สึกว่าต้องไล่เชือกดีๆ แล้วถึงจะล็อกได้ดีนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่อยากถ้าแบบรู้สึกไล่เชือกดีแล้วรู้สึกแบบมันรัดเกินไปอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้ runner loop เข้ามาช่วยนะครับ ก็จะช่วยได้แต่ทั้งคู่นะครับเชือกของทั้งคู่เนี่ยถ้าผูก runner loop เนี่ยอาจจะเชือกที่ให้มาเนี่ยอาจจะสั้นไปนิดนึงอาจจะต้องมีการเปลี่ยนเชือกนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ทรงรองเท้าเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับทรงรองเท้าเนี่ยถ้าเราดูกันเผินๆเนี่ยมันแทบจะเหมือนกันเลยแต่ว่า Sen 10เนี่ยทรงรองเท้าเนี่ยจะค่อนข้างจะกว้างกว่าใช้คำนี้แล้วกันกว้างกว่า Sen 9นิดนึง Sen 9จะแคบกว่าหน่อยหนึ่งนะครับทำยังไงให้รู้ให้เหมือน อย่างเงี้ยเห็นไม่เห็นนะคือถ้าวัดกันจริงๆอ่ะ Sen 10จะกว้างกว่านิดนึงแล้วก็ในส่วนของความยาวนะครับ ของตัวรองเท้าแล้วเนี่ย Sen 10เนี่ยจะแบบสั้นกว่า Sen 9และ Sen 8อยู่แบบนิดเดียวจริงๆแต่มันเป็นนิดเดียวที่แบบเรารู้สึกได้เนาะ ก็เลยทำให้ไซส์เนี่ยอาจจะต้องมีการบวกนะครับใน Sen 10นะครับซึ่ง Sen 9จริงๆผมก็บวกนะผมรู้สึกมันแบบบีบค่อนข้างเยอะอันนี้ก็แล้วแต่คนแต่แนะนำว่าลองไปลองหน้าช็อปจะดีที่สุดนะครับประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนอย่างหนึ่งก็คือพื้น midsole เนาะอย่างที่บอกไป stack height ด้านหลังเนี่ยก็คือต่างกัน1มิลนะครับพื้น midsole เป็น Lightside Pro เหมือนกันแต่เห็นในสื่อต่างประเทศหลายๆสื่อนะครับบอกว่า Lightside Pro ในเจ้า Sen 10เนี่ยมีการปรับจูน formula นิดนึงเนาะให้มันนุ่มขึ้นอ่ะซึ่งรู้สึกมันก็รู้สึกนุ่มขึ้นแบบนุ่มขึ้นนิดนึงนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่าพอแบบใช้ไปเยอะมันก็จะ firm เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แต่ที่แน่นอนนะครับก็คือเจ้า Energy Rod เนาะซึ่ง Sen 10เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Energy Rod 2.0 แล้วเป็น glass fiber เหมือนกันเหมือนที่อยู่ใน Sen 9แต่ Sen 9เนี่ยมันจะเป็น Energy Rod แค่แบบครึ่งเดียวเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผ่นคาร์บอนช่วงหลังเนี่ยจะเป็นแผ่นคาร์บอนแล้ว Energy Rod จะถึงแค่ประมาณนี้แต่แตกต่างกัน Sen 10เนี่ยพอ Energy Rod 2.0 เนี่ยมันจะเป็นแบบ Energy Rod แบบเต็มตั้งแต่แบบปลายจรดส้นเลยนะครับในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีการเปลี่ยน Energy Rod เนี่ยสิ่งที่ชัดเจนอย่างที่บอกไปในรีวิวเนาะว่า transition ของ Sen 10 เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีกว่า smooth มากกว่านะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าแบบเราตบแล้วเนี่ยมันแบบยกให้เลยอ่ะยกมันคือการยกจากแบบการที่ Energy Rod มันเต็มแผ่นเต็มผืนนั่นแหละเต็มแผ่นเต็มผืน มันยกขึ้นเลยแต่ Sen 9เนี่ยมันก็คือเหมือนเราต้องแอบยกเองนิดนึงแต่ถามว่ามันรู้สึกแบบเราต้องยกขนาดต้องใช้แรงต้องใช้แบบ effort ในการยกขนาดไหมสำหรับ Sen 9ก็ไม่นะครับเพราะว่า รองเท้ามันเบาอ่ะ คือมันก็ยังรู้สึกแบบก็ยกไปอยู่ดีแต่ถามว่า transition น่ะ Sen 10ดีกว่าชัดเจนนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ ด้วยปริมาณโฟมที่มันมากกว่าช่วงส้นเนี่ยก็รู้สึกว่า Sen 10จริงๆจะบอกว่ามัน support ดีกว่าไหมก็อาจจะเพราะด้วยว่าโฟมมันแอบนุ่มกว่านิดนึงอ่ะก็เลยยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ย Sen 10มัน มีความ support มากกว่า Sen 9อยู่หน่อยหนึ่งนะอาจจะเพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปมันนุ่มกว่านิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้ว่าถ้าใช้ไปสักระยะแล้วโฟมมันแบบ อยู่ตัวมากขึ้นเนี่ยมันจะกลับไป firm เหมือน Sen 9ไหมนะครับแต่ณปัจจุบันเนาะประมาณที่ใช้ไปประมาณ20กว่าโลเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันนุ่มกว่า Sen 9อยู่นิดนิดหน่อยหน่อยมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมรู้สึกว่าเฮ้ย Sen 10เนี่ยเอาไปวิ่งแบบ easy easy วิ่งแอบวิ่ง long run ก็พอได้นะมันก็พอไหวมันก็โอเคสำหรับผมผมโอเคแต่ว่าสำหรับคนอื่นผมว่าไปหารองเท้าที่สบายสบายดีกว่า <laughs> มันอาจจะดิบๆไปนิดนึงแต่ใครชอบดิบเนี่ยเอาไปได้นะ แล้วก็ feeling ในการวิ่งก็อย่างที่บอกไป Sen 10มี character ที่ ดีดเด้งกว่าชัดเจน ยกเท้าง่ายกว่า transition ดีกว่า ในขณะเดียวกันเนี่ย Sen 9เนี่ยก็ถามว่าดีดเด้งไหมดีดเด้งอยู่ดีเหมือนกัน เพราะเป็น character ของ Takumi Sen ทั้งคู่เนาะเป็นรองเท้าที่ดีดเด้งทั้งคู่ แต่แค่ Sen 10 ผมรู้สึกว่ามันเด้งกว่าเด้งค่อนข้างชัด เด้งแรงกว่า transition ดีกว่า Sen 9 Sen 8 Sen 9 เด้งดิบเหมือนกัน แต่ว่าแค่รู้สึกว่า transition ไม่ได้ดีเท่า ประมาณนี้ การตอบสนองโฟมทั้งคู่ทำว่าเป็นยังไงก็ทำได้ดีทั้งคู่นะครับ การตอบสนองค่อนข้างเป็นไปในทันทีทันใด ถ้าให้ผมสรุป 2 คู่นี้เนี่ย ผมเคยเขียนสรุปไปใน IG แล้วแหละ ผมรู้สึกว่า Sen 9 Sen 8 Sen 9อ่ะมันเหมือนรถแบบ รถขับหลังอ่ะที่แบบเฮ้ย มันเป็นรถขับหลังที่แบบ ให้ feel ดิบเถื่อน เป็นเครื่องแบบดิบๆเถื่อนๆเลย แล้วก็ พอมันเป็นขับหลังมันให้ความ playful มากกว่าเนาะก็คือแบบเรารู้สึกแบบท้ายปัดได้อะไรอย่างง่าย ท้ายปัดได้ง่าย อยากท้ายออกเราก็ทำได้ง่ายเนาะในเจ้า Sen 8 Sen 9 แต่กลับกันนะครับ Sen 10เนี่ยผมให้ฉายามันว่าเฮ้ยมันเหมือนรถขับ4อ่ะ คือเป็นสับ4ที่ดิบเถื่อนเหมือนกัน แรงเหมือนกัน แต่รู้แรงกว่าไอ้ขับเคลื่อนล้อหลังนี้ด้วย แต่รู้สึกว่าไอ้เนี่ย มันเป็นขับ4เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการ control ที่ง่ายกว่ารู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ดิบเถื่อนแรงจริง แต่ว่ามันควบคุมง่ายกว่ารู้สึกถึง transition การควบคุมของรองเท้าที่ง่ายกว่าเจ้า Sen 8 Sen 9 บางคนอาจจะบอกว่า Sen 8 Sen 9 วิ่งสนุกกว่า ถามว่าทำไม หลายบางคนคิดอย่างนั้น แน่นอนครับอย่างที่บอกไป คือพอรองเท้ามันมีความแบบ flexible กว่าเห็นปะเนี่ยมันบิดได้มากกว่า อันนี้จะบิดไม่ค่อยไปเห็นไหม อันนี้จะบิดได้ง่ายกว่า พอรองเท้ามัน stack high มันต่ำขนาดนี้แล้วมันมีความ flexible ขนาดนี้พอมันทำให้เราวิ่งสนุกมากกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่า Sen 10มันวิ่งไม่สนุกไหมไม่ใช่นะครับ มันวิ่งสนุกเหมือนกันแต่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราคุมมันง่ายกว่า มันไม่ดิ้น อันเนี้ยจะดิ้นง่ายกว่าประมาณนั้นนะครับ ในส่วนนี้ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับความต่างของส่วนตัวนี้นะครับ ถามว่ามี Sen 9จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็น Sen 10ไหม ถ้าถามตรงๆ เฮ้ยถ้าสภาพ Sen 9คุณยังดีอยู่คุณอาจจะยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนเป็น Sen 10ก็ได้ แต่ถ้าถามว่า Sen 10ดีกว่า Sen 9ไหม ผมก็ต้องตอบว่าfeeling มันดีขึ้นกว่า Sen 9ค่อนข้างชัดเนาะ transition ดีกว่า แรงดีดเด้งที่ได้กลับคืนมาดีกว่า เร่งความเร็วได้ง่ายกว่า ก็จากประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Sen 10 และ Sen 8 Sen 9 นะครับ โดยสรุปนะครับสำหรับเจ้า Adidas Adizero Takumi Sen 10 นะครับ ก็ต้องยอมรับตรงๆครับว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยยังคง character ความดิบเถื่อน และความสนุกในการวิ่งของ Takumi Sen ไว้อย่างเต็มเปี่ยมนะครับ ถึงแม้มันจะเดินทางมาถึงเวอร์ชันที่ 10 แล้วเนาะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังคง character แบบของ Takumi Sen ไว้ได้อย่างดีมากๆ ในการที่แบบเป็นรองเท้าสำหรับการแข่งขันระยะสั้น 5-10 โล เอาไว้ใส่แบบทำความเร็วโดยเฉพาะ เรียกว่าใส่แล้วซัดกันเต็มๆแล้วค่อยจบนะครับรองเท้าคู่นี้เหมาะมากๆครับกับการทำความเร็วอย่างที่บอกไปแล้วก็ผมรู้สึกว่าพอมันเป็นในเวอร์ชันนี้เวอร์ชันที่10เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่เฮ้ยผมว่ามันใส่ง่ายขึ้นกับทุกคนเนาะ มันใส่ง่ายขึ้นกว่าเจ้าแบบที่อยู่ในแบบ Sen 8 Sen 9หลายคนอาจจะชอบมันมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าโฟมมันจะค่อนข้าง firm นิดหนึ่งเนาะใครไม่ได้ชอบ character แบบ firm ๆอาจจะไม่ได้ชอบมันมากแต่ผมรู้สึกว่า มันถูกปรับจูนมาให้ใส่ง่ายขึ้นแหละแล้วก็ วิ่งช้าอย่างที่บอกไปใส่ง่ายขึ้นกว่ารุ่นเดิมชัดเจนนะครับวิ่งได้ แต่ก็อันนี้ก็ต้องบอกไปอย่างที่บอกเนาะว่าแบบถ้าคุณชอบโฟม character แบบเนี้ย คุณเอาไปใส่วิ่งช้าได้วิ่งระยะไกลๆก็พอได้อยู่แต่ว่าอาจจะต้องใช้กล้ามเนื้อขานิดนึงและแน่นอน มันเกิดมาเพื่อทำความเร็วเพราะฉะนั้นในย่านความเร็วเนี่ยคือย่านที่แบบมันเรียกประสิทธิภาพของมันออกมาได้อย่างเต็มที่วิ่งสนุกมากๆนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้แล้วก็ถามว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะกับใครนะครับแน่นอน มันไม่เหมาะมากๆกับการที่จะเป็นรองเท้าคู่แรกของคุณ <laughs> มันไม่เหมาะมากๆกับการที่คุณเป็นมือใหม่เพิ่งเข้ามาวงการวิ่งแล้วคุณจะใส่มันเลย รองเท้าคู่นี้ต้องอาศัยกล้ามเนื้อประมาณหนึ่งเนาะในการสวมใส่แล้วก็มันไม่สามารถเป็นรองเท้าคู่เดียวใน rotation ของคุณได้นะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมเนาะโอเคถ้าคุณเป็นคนบอกว่าแข่งระยะ 5-10 เนี่ย มันอาจจะเป็นคู่เดียวได้ก็ได้ ก็พอได้อยู่นะครับแต่ว่า ในการซ้อมของเราทุกๆวันเนาะมันก็จะมีเราต้องมี daily trainer เราต้องมีรองเท้าที่ไว้ซ้อม tempo interval เราต้องมีรองเท้าแข่งขัน ถ้าคุณเป็นคนวิ่งระยะแบบ let's say half marathon Marathon แน่นอนรองเท้าแข่งขันของคุณก็คือ Adios Pro 3 รองเท้าคู่นี้อาจจะอยู่ใน rotation ของคุณในการเป็น interval ก็ได้เป็น tempo ก็ได้แล้วคุณก็ใส่ Boston 12 เป็นแบบ daily trainer ก็ได้นะครับหรือใครบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นแบบสายระยะสั้นนะทำความเร็ว50โล 5-10 โลเนี่ยฉันพอแล้วโอเคคู่นี้อาจจะเป็นรองเท้าแข่งขันเลยสำหรับของคุณก็ได้เอาไปซ้อม tempo interval ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าใครเอาคู่นี้ไว้เป็นตัวแข่งขันเลยอ่ะผมรู้สึกว่า adidas Adizero เนี่ยยังมีอีกหนึ่งคู่ที่เป็นตัวผมรู้สึกเป็นตัวซ้อมของคู่นี้เลยก็ได้นะครับก็คือเจ้า Adios 8ตัวนั้นจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงนิดนึงเพราะว่ามันด้วยความแบบมันดิบกว่าตัวนี้อีกอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าใครแบบต้องการใช้ตัวนี้เป็นตัวแข่งโดยเฉพาะเป็นคนที่แบบชอบสายระยะสั้นเนาะอาจจะใช้ตัว Adios 8 นะครับเป็นตัวแบบเอาไว้ซ้อมทำความเร็วก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็สำหรับผมนะครับสำหรับ Takumi Sen 10 เนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยตั้งแต่ 8 และ 9 แล้วแหละ ผมใส่มันนะครับเป็นรองเท้าสำหรับการทำ interval เป็นหลักเนาะแล้วก็เอาไว้ใส่แบบวันแข่งขันบ้างในบางโอกาสนะครับระยะสั้น 5-10 โลนะครับ ถามว่าไปใส่แบบ half ได้ไหมใส่ได้แต่ว่าคุณต้องเป็นคนที่แบบขาแข็งแรงนิดนึงอ่ะเพราะมันจะใช้กล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะเนาะ ก็สำหรับเจ้า adidas Adizero Takumi Sen 10 นะครับก็วางจำหน่ายแล้วนะครับวันนี้เนาะในราคา 6,700 บาทนะครับ หาซื้อได้แล้วนะครับที่ Adidas Brand Center Adidas Store นะครับ Adidas Online Store Adidas Application นะครับและร้านจำหน่ายรองเท้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับใครลองคู่นี้แล้วหรือว่าลอง Sen 8 Sen 9 แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นมี feeling ยังไงบ้างนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้เนาะมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JAY RUNS ไว้ด้วยครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย